ดิ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ออกซ์ฟอร์ดเชียร์ประเทศอังกฤษ นายโทนี่แบลร์ยอมรับ
rg353p นะครับกับรายการ RookaChat Tech นะครับ episode ที่
ในปัญ หาว่าโลกที่เคยถูกครอบงำทางการเมือง และเศรษฐกิจโดยฝ่ายตะวันตก
32 นะครับ
อาจจะก้าวเข้าไปสู่จุดจบอีกไม่นานไม่ช้า
ก็จริงๆแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนี่เป็น episode ที่ 3 เพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ episode ที่ 30
นายโทนี่แบลร์พูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ อาทิตย์ที่แล้ว
การเมืองในโลกตะวันตกตกอยู่ในูความยุ่งเหยิง
เราด RG
แบ่งพรรคแบ่งพวกมากขึ้นน่าเกลียดยิ่งขึ้น
351MP กันไป วันนี้เราจะไปดู RG 353P นะครับ
ไม่สืบดอกออกผลใดๆ สิ่งเหล่านี้ถูกเติม เชื้อไฟลงในโซเชียล
รุ่นนี้เนี่ย จะ dual boot นะครับ dual boot
มีเดีย ซึ่ง ส่งผลกระทบทั้งกิจการในประเทศและระหว่างประเทศ
มี Android คือถ้าไม่ใส่การ์ด ก็เปิดเข้าไปเป็น Android เลยนะครับหรือว่าจะรัน Linux ก็ได้นะครับ
แบลร์พูด ว่าปฏิบัติการทหารของรัสเซียในยูเครน
มี TF 2 อัน
กลายเป็นจุดนัดปักหมุดสำหรับการกอบกู้สำนึกแห่งพันธกิจของเราก็คือการ
นะครับ แล้วก็ถ้าลืมใส่ TF card มันก็จะบูตเข้าไปใน Android ได้นะครับก็จะทำให้เครื่องไม่เสีย
แต่อย่างไรก็ตามแบลร์พูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชม การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่มาจากรัสเซียแต่จะมาจากจีน
นะครับกล่องก็ดูดีกว่ารุ่นเดิมๆนะครับ เริ่มมีสีสันมากขึ้น
เรากำลังมาถึงจุดจบการครอบงำทางการเมืองและเศรษฐกิจของตะวันตก
มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ บอกว่า เล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับตั้งแต่ PSP
โลกกำลังจะกลายเป็นสองขั้วเป็นอย่างน้อยและมีความเป็นไปได้จะเป็นโลกหลายขั้ว
ไปจนถึง PS1
อดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์กล่าวต่อ
N64 แล้วก็
จีนได้ก้าวขึ้นมาสู่
Neo Geo เรื่องปกติเอ๊ะรู้สึกเราจะเห็นว่ามันมี Dreamcast นะ
ตำแหน่งมหาอำนาจอันดับสองของโลกแล้ว
ไม่เป็นไร แบตเตอรี่ก็
ปักกิ่งจะไม่ก้าวเพียงลำพัง
ไซส์เดิมนะครับ 3,500 ไซส์ปกติ
พวกเขาจะมีพันธมิตรแน่นอนคือตอนนี้คือรัสเซีย
ครับ ที่แปลกใหม่ก็คือ
มีความเป็นไปได้ว่าอิหร่านจะร่วมด้วย
ดู OS นะครับ
เป็นครั้งแรก
ชิปตัวใหม่ 1.8
ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ที่ตะวันออก
นะครับ แรม2 กิกนะครับพอมันมีแรมเยอะเนี่ยมันรัน Android ได้นะครับ
สามารถมีเงื่อนไขต่างๆที่ทัดเทียมตะวันตก
แล้วก็ ROM
แบลกล่าวทั้งนี้ทั้งนั้น
32 กิกนะครับ
กล่าวโจมตีจีนด้วยว่าเหตุการณ์ต่างๆในยูเครนแสดงให้ตะวันตกเห็นได้ชัดว่าไม่สามารถพึ่งพาผู้นำจีน
โอเค จอ 3 นิ้วครึ่งนะครับ 680 480แล้วก็
ให้มีพฤติกรรมในแนวทางที่เรามองว่ามีเหตุมีผล
ทัชสกรีนด้วยนะครับ แต่
อย่าเข้าใจผมผิด ผมไม่ได้บอกว่าในระยะอันใกล้นี้
รู้สึกความคมชัดจะสู้ 351 ไม่ได้นะ ขนาดเท่ากัน
จีนจะพยายามใช้กำลังยึดไต้หวัน
<coughs> น่าจะเป็นเพราะไอ้ทัชสกรีนนี่แหละ
แต่เราไม่สามารถวางนโยบายของเราบนพื้นฐานที่แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้น
มี Wi-Fi นะครับ built-in แล้วก็ลำโพงเสียงนะครับ
แบลยืนยันว่า
แต่ลำโพงเสียงนี่ผมว่าสู้ตัว 351 ไม่ได้เพราะตัวนั้นมันเคสมันเป็นอลลอยเสียงมันจะ
ในสภาพแวดล้อมใหม่ตะวันตกจำเป็นจะต้องใช้ยุทธศาสตร์ร่วมขึ้นมา เสาะหาแสวงหาความร่วมมือความมุ่งมั่นความสามารถ
ก้อง ภายในกล่องนะครับมีโฟมมีสายชาร์จ
พร้อมกับ
มีคู่มือคู่มืออันนี้เปล่า
สร้างแสนยานุภาพเพื่อดำรงไว้ซึ่งการเหนือกว่าด้านการทหาร
นี่คู่มือหยิบออกมาแล้ว
ในขณะเดียวกันขยายขอบเขตของซอฟต์พาวเวอร์
RG 353
ด้วยการเสริมสร้างสัมพันธ์กับประเทศที่กำลังเริ่มพัฒนา
นะครับ แล้วก็
ท่านผู้ชมครับ ประเด็นท่านผู้ชมครับ
สายชาร์จ มี memory card
ที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นคำพูดของโทนี่แบลร์
มีเกมมาด้วยรู้สึกผมจ่ายเพิ่มไปอีก 10 ดอลนะครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ
รุ่นนี้ตก 200 เหรียญนิดๆนะครับออสเตรเลียก็ประมาณ
ผมไม่ได้พูดเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามหาว่าผมมโนอวยจีนตลอดเวลาก็ต้องหัน
5,000 อัพนะครับ แต่ว่าก็คือครบเซตสมบูรณ์แบบมีทุกอย่าง
กลับไปส่องกระจก แล้วทบทวนตัวเองว่าอคติมันบังตาพวกคุณ
ยกเว้นที่ว่ามันไม่ใช่จอ
เพราะมัวเมาอยู่หรือเปล่า
ใหญ่เท่านั้นเอง
ท่านผู้ชมครับ ยิ่งถ้าท่าน
นะครับมันเป็นจอ
ติดตามนายโทนี่แบลร์ ยิ่งใครติดตามโทนี่แบลร์มาตลอดก็จะรู้ว่า
มันเป็นจอ
แบลร์นี่เป็นสายเสรีนิยม
3 นิ้วครึ่งนะครับ
ที่เขาเรียกว่า neoliberalism
รุ่นเดี๋ยววีคต่อไปเราจะดูตัวนี้นะครับ
แบบสุดๆ แล้วก็โยงใยกับกระแสใหม่ก็คือ neoconservative ในอเมริกา
503 นะครับ ตัวนี้จอ 5 นิ้วแต่วันนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้
อันเป็นกลุ่มของคนที่มีบทบาทนโยบายทางการเมือง
มีอะไรแปลกๆเจ๋งๆหลายอย่างมาดูในกล่องมันมีอะไรอีก
ประเทศ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคหรือพรรครีพับลิกันหีรือเดโมแครตมาตลอด
ม ตัว หน้าจอนะครับ
คือเป็นพวกที่มีแนวความคิดส่งเสริมสนับสนุน
หมายถึงว่า ที่กันรอยหน้าจอแต่ผมขี้เกียจใส่นะครับเพราะใส่ได้เวลาแกะแล้วมันยุ่งนะครับโอเค
โลกาภิวัตน์ที่ถูกขับเคลื่อนโดยทุนนิยม หลงไหลคลั่งคล้ายกับระบบตลาดเสรีภายใต้ทุนนิยมทั้งหลาย
มีเกมหรือเปล่าเกมยังไม่มี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากโลกสังคมนิยม
เราต้องเอาเกมมาจากเครื่อง
ของสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายไปเป็นที่เรียบร้อย
ไหนได้บ้างเครื่องนี้ดีกว่าโอเค
จนเหลือเฉพาะโลกทุนนิยม ที่คุณพ่ออเมริกาและ
นะครับ ตัวนี้ 128 กิกโอ้ 64 เอ้ย
ตะวันตกเป็นผู้นำ
การ 128 เราไปไหนวะ
ไอ้กระแสแปรรูปรัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นปตทกฟผสาธารณูปโภคภัณฑ์พื้นฐาน
สงสัยอยู่ในมิโย นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองบูตเข้าไปใน Linux ก่อนแล้วกัน
ทั้งหลายของชาติ ให้กลายเป็นของเอกชนนั้นก็มาจากพวกแนวคิดในแบลร์นี่แหละท่านผู้ชมครับ
<coughs> แล้วก็ดูตัว
ความมุ่งหวังและเพียรพยายามที่จะทำให้ โลกทั้งโลกต้องเป็นมิตรประชาธิปไตยภายใต้ทุนนิยม
Special Feature นะครับปุ่มเปิมดีหมดนะครับสูงขึ้นมานิดหน่อย นะครับคือซ่อนปุ่มซ่อนอยู่ใ
เหมือนกันหมด ต้องเปิดตลาดเสรีต้องลดทอนอำนาจรัฐชาติ
นตัว เคสนะครับ ปุ่มไหล
เปิดโอกาสให้ทุนนิยมเสรีแห่งโลก
จะกดง่ายมาก
เข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรต่อมีอะไร
<coughs> นะครับ L1 L2 R1 R2 นะครับต่อเข้าทีวีได้
ที่เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อความเป็นสากล ไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมายระบบเศรษฐกิจไปจนถึงวัฒนธรรม
นะครับโอเคตัวนี้ก็เป็น Stock Firmware นะครับ
เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ต่างๆของแต่ละชาติ
All Game มีทั้งหมด น่าจะ 4,000 กว่าเหมือนกัน
จะถูกเรียกว่าเป็นโลกาภิวัตน์จากด้านบนอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชม
เพราะว่า ก๊อปจากเครื่องนี้
ด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมครับจึงไม่น่าแปลกใจมากเท่าไหร่ที่ประเทศอังกฤษ
ไปใช้เครื่องอื่น นะครับ
ในยุคที่นายโทนี่แบลร์
Alpha Burn ก็คือพวก
เป็นนายกรัฐมนตรี
Neo Geo
ในช่วงปี 2540 2550 ได้รับ
นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ Alpha Burn นี่คือพวก
ฉายาว่า
ตู้เกมนะครับ
เป็นหมาพุดเดิ้ลของอเมริกา
Mime นี่ก็ตู้เกม
ท่านผู้ชมครับ
Vertical เนี่ยครับ จะเป็นตัวที่ดีมากคือเราสามารถตั้งเกมเล่นได้เลยปุ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ผมเอาการ์ตูนให้ดูนะฮะ มีการ์ตูนล้อเลียน
พวกเกมยิงเครื่องบินเดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกัน
จาก The Guardian ในปี 2551 ระบุว่า
นะครับ Color
แบร์จะค้นพบว่าเขามีอิทธิพลแค่ไหนในทำเนียบขาวนะครับเอารูปมาติดไว้จริงๆแล้วก็คือหมาที่นั่งอยู่ข้างๆประธานาธิบดีอเมริกานั่นเอง
Sword 66 เกม อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง พวกเกม RPG นะครับ พวก Final
นับตั้งแต่บัดนั้นเพราะความกระตือรือร้นกระเหี้ยนกระหือที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับมหาอำนาจสำคัญ
เอามารวมอยู่ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ Capcom PS1 อันนี้คือ
ในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการบุกอิรัก
ตู้เกม
จับผู้นำประเทศอย่างซัดดัมฮุเซนมาแขวนคอ
ตู้ Capcom นะครับ ตู้ Capcom มันจะมี 3 รุ่นนะครับมี System 2ด้วยก็ System
ด้วยข้อกล่าวหาที่ไม่มีข้อเท็จจริงเอาเลยแม้แต่นิดเดียวว่าแอบสะสมอาวุธทำลายล้าง
3 นะครับ อันนี้ก็ Easy RPG อันนี้น่าจะเป็นเกมออนไลน์นะครับ
ทำนองนั้น ไปจนการยืนหยัดยืนยันให้โลกทั้งโลกอยู่ภายใต้อำนาจขั้วเดียว
มี MSX PC Engine
ไม่ต่างอะไรไปจากนักคิดนัก
Nintendo
วิชาการในช่วงนั้น
Game Boy Famicom
ระบุว่า
Super Nintendo Nintendo 64
นี่คือ แนวคิดของการไปสู่ การล่าอาณานิคมแบบใหม่
Game Boy Color Game Boy Advance Nintendo DS บอนะครับ
ในการเลคเชอร์ครั้งสุดท้ายนายโทนี่แบลร์
เดี๋ยวเรามาเปิดดูบอกันก่อน Master System Sega Mega Drive Genesis Game Gear Dreamcast
เมื่อกลาง เดือน นี้ที่ ผ่านมา อาจจะกล่าวได้ว่า
Neo Geo Neo Geo Pocket PlayStation และก็ PSP นะครับ
เป็นคำสารภาพบาป ประเภทเรียกว่ายอมรับโดยดุษฎีว่าก็ว่าได้
PSP จะเล่นสู้ตัว 5นิ้วไม่ได้
ยุคสมัย
เพราะภาพมันจะบีบๆนะครับ
แห่งการครอบงำโลกของตะวันตกนั้นถึงแล้ว
เดี๋ยวมาดูบอกันก่อน เพราะบอเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมครับ ผมมีข้อมูลจากสริมนายโทนี่แบลร์บอกว่า
คุณ โปรแกรมเมอร์เอาเกมมาโมกัน
โลกกำลังใกล้ถึงจุดเปลี่ยนสลายของอำนาจ
นะครับ อย่างเงี้ยเขียนว่า Street Fighter แต่จริงๆแล้วคือ
เดียวท่ามกลางความ
Final Fight
พังทลายของโลก
นะครับ
ที่มีอเมริกาเป็นศูนย์กลาง
Final Fight แต่มีตัว Street
แห่งความเสื่อม
เล่นได้โหลดช้ามากเลย
จากแนวคิดหรือหลักการที่มั่นคง
หมายถึงเทียบกับเก
จากพวก ประเทศ
มแท้นะ
อังกฤษที่เราเรียกว่าแองโกลแซก
<coughs> เกมโรงงานเนี่ย
ที่อ่อนแอและกำลังพ่ายแพ้ต่อโลกทางตะวันออกที่มีจีนเป็นผู้นำ
เอ้าทำไมเข้าไม่ได้อะ
ในศตวรรษที่ 21
Open Ball มันเข้าได้นี่นา
ท่านผู้ชมครับ
เอ๊ะเราไปทำอะไรกับมัน
สื่อเอเชียไทมส์ในวันที่ 11 กรกฎาคม
จู่ๆทำไม Open Ball เข้าไม่ได้เอ๊ะมันก็โหลดนี่หว่า
เอเชียไทมส์เนี่ยสมัยก่อนผมเป็นเจ้าของท่านผู้ชม
มีปัญหาอะไรแต่เมื่อกี้มันเปิดไม่ได้เลยนะ
ผมเป็นคน ตั้งเว็บไซต์เอเชียไทมส์ขึ้นมาแล้วผมเอาฝรั่งต่างชาติ
อันนี้มันเปิด แต่มันบอมเอาสงสัย memory ไม่พอหรือเปล่า
มาลงในสื่ออันนี้โดยเป็นข่าวเจาะลึกโดยเฉพาะ นะฮะแล้วตอนหลังก็ขาดเงินขาดทองก็ได้ขายทิ้งไป
ลองอีกตัวหนึ่งสิ
แต่เอเชียไทมส์ก็ยังคง
อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่า
ดำรง
memory ไม่พอแน่เลยเนี่ย
ความลึก
มัน
ของเนื้อข่าวที่ไม่สามารถอ่านข่าวได้ใน
บอ มระหว่างการโหลดอ่ะ อันนี้ได้ไหม
สื่อสายหลักทั่วๆไปได้ สื่อเอเชียไทมส์ได้เผยแพร่เป็นสถานการณ์เริ่มต้น
เปิดเสียงหน่อยสิ
ของการแตกสลายโลกที่มีขั้วอำนาจเดียว
ครับ Final Fight
เลย โดยดร.จอร์จคู
แต่ว่า
ดร.จอร์จคูใคร
เอาริวมาเล่นได้เลย
เป็นอดีตที่ปรึกษา
ให้พี่ริวอยู่ไหน
ศาสตร์และการดำเนินทางธุรกิจประเทศจีน ของคณะ
นี่ริว
ให้บริการ
เอามาปล่อยพลังได้ วันนั้นเล่นสกัดไปอย่างฮา
ได้รับเชิญไปพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์
นะครับ
ทวิภาคีระหว่างอเมริกา
เอาโหลดหน่อย
หัวชื่อเรื่องที่เร้าใจว่า
ครับ แต่นี้เล่นจอ 5 นิ้วจะดีมากเลย เพราะว่ามันจะ
One Make America
ฉากมันจะกว้าง
Great Again ก็คือการ
เอาต้องกด
หัวจีนเป็นหมูจมน้ำไม่ทำให้อเมริกายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรอก
สกิปเยอะแยะ แป๊บเป็น โอเค
ดร.คูบอกว่าคิดปรับปรุงชื่อใหม่ให้ทันสถานการณ์ตามที่ควรจะเป็นว่า
ทำไม
Pushing China Make Other World World Fashion America Again
หมุน เป็นไง เฮอริเคนไปกิน
คือว่า หัวจีนสู่ฟ้า จะต้องให้อเมริกาตาย
อ๋อ ปล่อยพลังได้ใน Final Fight เป็นไงนะ
มันมีเหตุผลข้อ
เผาถังขยะได้ไหม
ข้อแรกดร.คูบอกว่า
ไม่ตาย
ยุทธวิธีที่ล้มเหลวของอเมริกาในการขัดขวางการเติบโตและการขยายตัวของจีน ถ้าจีนเข้าถึงเทคโนโลยี
อ๋อ
ของอเมริกา
อันนั้นมันปุ่มเดียว
อเมริกายิ่งบีบจีนจีนยิ่งแข็งแกร่งและเร็ว
โอเคเผาขยะได้ นะครับประมาณนี้
วันนี้จีนเป็นผู้นำโลกไปเรียบร้อยแล้ว
เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปดูตัวอื่น
ไม่ว่าจะด้านยานยนต์ไฟฟ้า
ออก
เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ใช้กับยานยนต์ไฟฟ้า
โอเค
เทคโนโลยีของการสื่อสารระดับ 5G
อ๋อนี่มันใช้ควิกมันมีปุ่มควิกเนี่ย
และจีนเป็นผู้คิดค้น 6G ขึ้นมาเป็นคนแรก ตลอด เรื่องคอมพิวเตอร์ควอนตัม
โอเค
จีนทั้งนั้น ท่านผู้ชมครับ
นะครับ
ผมจะเอาเรื่องต่างๆขึ้นมาให้ ดู
Sega Mega Drive ไม่ต้องดูเนาะพวกเกมเก่าๆเดี๋ยวจะให้ไปดูเกมไอ้ที่ว่าเล่น
นะฮะ เรือบรรทุกเครื่องบินลำล่า ของจีนที่ชื่อฝูเจี้ยน
แนวตั้งได้
การปล่อยเครื่องบินขึ้นไปบนท้องฟ้านั้นจีนใช้ระบบดีดส่งด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า
ไม่ได้ว่า นี่ vertical นะครับ
ในการส่งเครื่องบินรบให้ทะยานขึ้นท้องฟ้า
เว้ย เกมยิงเกมยิง
เป็นระบบเดียวกับที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS
<coughs> เกมยิงรู้สึกว่าจะมี
Gerald R. Ford
หุ่นแมชชิงก้านี่มันมากนี่
เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของอเมริกา
เป็นไหนว่า
เทคโนโลยีนี้จีนคิดเอง
เอ้า
ไม่มีทางเอามาจากอเมริกาได้ เพราะอเมริกาบล็อกไม่ให้จีนได้รับเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ นอกจากนี้จีนยังสาธิตให้เห็นว่ามี
LM โอเค Machinga World
ขีปนาวุธที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วระบบไฮเปอร์โซนิก
นะครับ หลังจากนั้นเราตั้งมันอย่างนี้
เร็วกว่าเสียงเท่า
<coughs>
ขณะที่ผู้ผลิตอาวุธในอเมริกายังคงอยู่ในระหว่างการปลุกปล้ำเทคโนโลยีดังกล่าว
แล้วเราก็เล่นมุมนี้ได้เลยเจ๋งมาก นะครับ
ผมมีภาพให้ดูนะอาวุธของจีน จรวดที่ท่านผู้ชมเห็นติดตั้ง
มีแกนไลเซอร์ มีเมชิงก้าแซดนะครับ
เป็นขีปนาวุธที่เร็วกว่าเหนือเสียง ที่สถานการณ์บินไกลข้ามทวีปในขบวนพาเหรดของกองทัพอากาศประเทศจีน นี่คือความห่าง
ภาพสะท้อนหน่อย
อเมริกากับจีนที่ไม่เพียงแต่ปริมาณของเทคโนโลยีนะฮะพลเมืองรุ่นใหม่ของจีน
ครับนี่จะเป็นเกมที่เล่นแนวตั้งนะครับ
ที่ มีความ
พวก 198 1941 1942 เล่นแบบนี้ได้หมดเลย
ท่านผู้ชมครับ
นะครับ โอเคประมาณนั้น
พิเศษของ Asia Times ในเรื่อง US China
พอตัวนี้ จะ
AI Artificial Intelligence Rivalry A Tale of Two Talons
ปุ่มออกมา RetroArch เลยนะครับ กด ปุ่มฟังก์ชัน close
2 กรกฎาคม 2565 ยังระบุด้วยว่า
ก็ quit
ในแต่ละปีท่านผู้ชมครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับ รุ่น
ประเทศจีนมีคนหนุ่มสาวที่สมอง
rg353p นะครับ เบา
จำได้ไหมผมเคยบอก
นะครับไม่หนักมือถ่านอยู่อึดนะครับ ตุ่มยางข้างหลังนี่
STEM คือ Science คือวิทยาศาสตร์
<coughs> จับง่ายมากกริปได้ดีเลยทีเดียว
T คือเทคโนโลยี E คือ Engineering
เวลา shutdown นะครับ ก็จะต้องออก
M คือ Mathematics เขาบอกประเทศจีนผลิตคนหนุ่มคนสาวที่จบทางด้านนี้มาเนี่ย
แบบนี้ นะครับ quit นี่เดี๋ยวผมจะลองบูตเข้าไปใน
มากกว่าที่อเมริกาผลิตถึง 8เท่า
Android ให้ดูหน่อยนะครับ มันจะต้อง shutdown ก่อน
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเงื่อนไขสำคัญหนึ่งที่ให้ประเทศใดประเทศหนึ่ง
ถ้าเป็น Linux เราต้อง shutdown แต่ถ้าเป็น Android ไม่ต้องนะครับ Android กดปุ่มค้างปิดเปิดได้เลย
จะก้าวหน้าไปทางเทคโนโลยี
นี่เราแกะตัวนี้มาก่อน
อย่างสุดขั้ว ชนิดที่ว่าหลายคนตามไม่ได้ก็เพราะว่าคนเหล่านี้แหละ
เอาระบบ System ออกนะครับตัวนี้เป็น Linux
ที่เรียนจบมาปริมาณประเทศจีนมีมากกว่าประเทศอเมริกาถึง8 เท่า
นี่เราก็บูตเข้าไปใน Android นะครับ
ฉะนั้น
เดี๋ยวมันจะขึ้นคำว่า
ระดับความรวดเร็วในการพัฒนาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของปัญญาประดิษฐ์
Android
artificial intelligence หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีการความคิด
Android ก็จะโหลดช้านิดนึง
ที่อเมริกาบล็อกจีนไว้และตอนนี้จีนกำลังเริ่ม
นะครับ มันจะมีรุ่นหนึ่งออกมานะครับ
คิดค้นชิปรุ่นใหม่ได้ด้วยตัวเอง
สามารถใส่ซิมโทรศัพท์โทรออกได้เลย
โดยไม่ต้องพึ่งเกาหลีไม่ต้องพึ่งซัมซุงและไม่ต้องพึ่งไต้หวัน ไม่ต้องพึ่งเลยแม้แต่นิดเดียว
Android 11 รู้สึกว่าใช่ไหม
นะฮะ
Android 11 ดูจากที่กล่องนะ
ยกตัวอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ปี 2564 ปีที่แล้ว
การที่มี Android นะครับเพราะว่าเครื่อง CPU ตัวนี้เนี่ยมันไม่ชอบที่จะให้
สถาบันอุดมศึกษาของจีนมีผู้สำเร็จ
เปิดโดยไม่มี Operating System นะครับมันจะค้าง
การศึกษาระดับ ปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมศาสตร์
แล้ว
มากถึง 1,380,000 คน
มันจะพังนะครับ นี่มันจะ touch screen ได้
ท่านผู้ชมครับ
นะครับ ต่อเข้า Wi-Fi
อเมริกา ได้แค่
นะครับ
197,000 คน
Home Setting ปุ่มไปไหนวะ
แค่ 10% 10กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆ10 12 13%
นี่ นะครับ นี่คือ Android โอเค
แยกเป็นจบสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ 54,000
ไม่มีเกม ก็คือโหลดเกมแบบเหมือนในโทรศัพท์เล่นได้เลยประมาณนั้น
เป็นสาขาวิศวกรรม นะฮะ
เข้าไปใน Google Play
144,000 คน
นะครับ Power off
คนเก่งระดับหัวกะทิด้านคอมพิวเตอร์ของ จีน
Power off shutdown เหมือนกันแต่กดจากปุ่มนี้เอา
ต่างมุ่งมั่นเลยท่านผู้ชมครับที่จะทำงานภายใต้
โอเคประมาณนี้ 13 นาทีแล้วนะครับ
เปลี่ยน
ก็คือเล่นได้ 2 ระบบนะครับ ต่อเข้าทีวีได้
คือองค์การอวกาศของจีนคล้ายๆนาซาของอเมริกาแต่เป็นของจีน
เสียงก็โอเคใช้ได้เมื่อกี้ดูจากไอ
เปิดพรมแดนวิทยาศาสตร์ที่เป็นเลิศ
Machica Z ไปเสียงน่าจะ work อยู่ ประมาณนี้แล้วกันไม่อยากให้ถึง 15 นาทีเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดู
มีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ระดับดีเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำยุคที่ทำงาน
503 กันนะครับ ตัว 5 นิ้ว แล้วก็จะย้อนไปดูตัว
ขณะที่คนรุ่นสาวที่จบการศึกษาใน
ตั้งนะครับแล้วก็จะมาดู Miyoo Mini แล้วก็ตัวสุดท้ายหรือเป็นตัวที่ผมว่าคุ้มค่าสุดๆก็คือ
สาขาเดียวกัน แต่เปิดไม่มองไม่คิดจะทำงานให้กับกองทัพสหรัฐหรืออุตสาหกรรมการบินอวกาศ
Powkiddy นะครับ
ที่โครงการ Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์
แล้วก็จะดูรุ่นใหม่ๆต่อไป นะครับ เอาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะเกินยังจะมีรุ่น
มีแต่เทคโนโลยีล้าหลังตกรุ่นไปแล้วถึง 20 ปี ทำให้อเมริกาท่านผู้ชมครับ
<coughs> ตัวเกมตู้
ต้องพึ่งอิสราเอลในทางด้านสถาบันเหล่านี้เพราะอเมริกาไม่มีปัญญาทำงาน
ขนาดจิ๋วตัวเกม จากไอ
นะฮะ
Capcom Stick นะครับ
ท่านผู้ชมครับ
ประมาณนั้นเอาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว
อิสราเอลและจีนเนี่ยพยายามเร่งสร้างความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในเทคโนโลยี
ผมอยากจะรู้ว่าเครื่องที่มันอยู่ใน
การเรียนรู้การจดจำใบหน้าแบบสามมิติ
ไอเกมที่มันอยู่ใน Supreme เนี่ยมันใช้ระบบอะไรผมจำไม่ได้
และมีแอปพลิเคชันใช้งานอย่างสันติ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ทำคลิปของ Supreme แล้วก็มาดูกัน
ทั้งทางด้านโลจิสติกและการสร้างภาพเพื่อการวินิจฉัยทางการแพทย์
คราวนี้พอครับสวัสดีครับ